โรงเรียนน้ำคำวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร ตั้งอยู่ที่บ้านนางช้างเฒ่า ตำบลน้ำคำ อำเภอไทยเจริญ จังหวัดยโสธร มีเขตพื้นที่บริการ สิบสอง หมู่บ้าน คือ บ้านน้ำคำ หมู่ที่หนึ่ง และหมู่ที่สิบสอง บ้านหนองถม บ้านคำสร้างช้าง บ้านนาเฮือง บ้านหนองคูน้อย บ้านคำสร้างบ่อ บ้านนางช้างเฒ่า บ้านโนนป่าขา บ้านโชคชัยพร บ้านโคกยาว และบ้านตาดไฮ โรงเรียนน้ำคำวิทยาคม เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก มีห้องเรียนทั้งหมด แปด ห้องเรียน มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คน ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา รวม สิบเก้า คน ประกอบด้วย ผู้บริหารจำนวน สอง คน ครูจำนวน สิบห้า คน และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สอง คน ปัจจุบันมีนายพิทักษ์พงษ์นามวงศ์ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำคำวิทยาคม นางสาววิภาวีดวงมนตรี ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำคำวิทยาคม นายบุญเสริมยาวโนภาส ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำคำวิทยาคมมีโครงสร้างการบริหารงาน ซึ่งประกอบด้วย สี่ กลุ่มงานดังนี้ กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารวิชาการ มีการพัฒนาหลักสูตร กระบวนการเรียนรู้ การวัดผล ประเมินผล การพัฒนาสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา การแนะแนวการศึกษา การนิเทศการศึกษา งานประกันคุณภาพการศึกษา และงานอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการ ด้านการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน โดยดำเนินโครงการดังนี้ โครงการพัฒนาระบบประกันคุณภาพ โครงการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาการจัดการเรียนรู้และสมรรถนะของผู้เรียน โครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม และส่งเสริมคุณภาพการศึกษา และโครงการยกระดับคุณภาพการศึกษาตามกลยุทธ์ นโยบาย และจุดเน้น ซึ่งส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มตามศักยภาพ กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารงบประมาณ มีการวิเคราะห์และจัดทำแผนของสถานศึกษา บริหารการเงิน บริหารการบัญชี บริหารพัสดุและทรัพย์สิน และตรวจสอบติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการใช้เงิน และผลการดำเนินงาน ได้ดำเนินโครงการพัฒนาระบบงาน การบริหารการเงินและบัญชีอย่างเป็นระบบสามารถตรวจสอบได้ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงานบุคคล มีการวางแผนอัตรากำลัง ดูแลงานวินัยและการรักษาวินัย การสร้างเสริมประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน และทะเบียนประวัติ และการเลื่อนวิทยาฐานะโดยดำเนินโครงการพัฒนาผู้บริหารเพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติงานด้านการบริหารงานโรงเรียน และโครงการพัฒนาครูและบุคลากรให้สามารถปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่สู่ความเป็นมืออาชีพ ส่งผลให้บุคลากรทุกคนปฏิบัติงานได้อย่างมืออาชีพ และกลุ่มบริหารทั่วไปกลุ่มบริหารทั่วไปดำเนินงานธุรการ การดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม งานประชาสัมพันธ์ งานกิจการนักเรียน งานภาคีเครือข่าย งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน งานส่งเสริมระเบียบวินัย และแก้ไขพฤติกรรมนักเรียน งานป้องกันและแก้ไขยาเสพติด และงานส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ อย่างเป็นระบบโดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน มีการดำเนินโครงการพัฒนางานกิจการนักเรียน โครงการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน โครงการพัฒนาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ และโครงการพัฒนาระบบธุรการโรงเรียน
สวัสดีครับ ผมนายพิทักษ์พงษ์นามวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำคำวิทยาคม อำเภอไทยเจริญ จังหวัดยโสธร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร ครับ โรงเรียนน้ำคำวิทยาคมของเรานะครับ บริหารจัดการสถานศึกษาจากการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ทั้งคณะคุณครู ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา และภาคีเครือข่ายต่างๆ เพื่อร่วมด้วยช่วยกันในการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีความมุ่งหวังนะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนของเรานะครับ ได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ ให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน และตามหลักสูตรที่สถานศึกษาได้กำหนดเอาไว้นะครับ การจัดการชั้นเรียน การจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอนมีความหลากหลาย โดยเน้นที่ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัตินะครับ ให้มีความสุขในการเรียนนะครับ ก็เพื่อให้นักเรียนของเรานะครับ ได้มีคุณลักษณะ สมรรถนะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตร แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็เพื่อวางอนาคตให้กับลูกๆนักเรียนของเรา ได้มีอนาคตตามที่ตัวเองสนใจนะครับ ทั้งการศึกษาต่อนะครับ แล้วก็การเรียนในอนาคตรวมทั้งการประกอบอาชีพ โรงเรียนของเรานะครับ บริหารจัดการจากการมีส่วนร่วม ก็เพื่อที่จะมุ่งพัฒนาการจัดการเรียนการสอนนะครับ ให้ลูกๆของเรามีอนาคต ได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ ได้รับโอกาส แล้วก็มีความสุขในการเรียน ขอบคุณครับ
โรงเรียนน้ำคำวิทยาคม บริหารงาน ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี นโยบายจุดเน้นกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร และมุ่งเน้นการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีคุณภาพรอบด้าน ตามมาตรฐานการศึกษา โดยทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ บุคลากรทุกคนมีนวัตกรรม และคุณภาพตามมาตรฐาน เป็นบุคลากรมืออาชีพ มีคุณธรรม ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้คำขวัญของโรงเรียนที่ว่า เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำชุมชน โดยรูปแบบการบริหารชบาห้ากลีบ กลีบที่หนึ่ง R Review ร่วมกันทบทวน กลีบที่สอง Appreciative Equality ร่วมเสริมสร้างพลังบวก กลีบที่สาม V Vision มีวิสัยทัศน์ร่วมกัน กลีบที่สี่ O Opportunity ร่วมกันสร้างโอกาส และกลีบที่ห้า R Result ร่วมกันมุ่งผลสัมฤทธิ์ ซึ่งจากการดำเนินการดังกล่าว โรงเรียนน้ำคำวิทยาคม ประสบความสำเร็จดังนี้ ผู้บริหารได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น เนื่องในกิจกรรมวันครู ครั้งที่ หกสิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อำเภอไทยเจริญ นายพิทักษ์พงษ์นามวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำคำวิทยาคม คณะครูและบุคลากรได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลเพชรศรียโสธร นายฐานันคุณโนนยาง และนายพิทพลอภัยโคตร รางวัลครูดีเด่น เนื่องในกิจกรรมวันครู ครั้งที่ หกสิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อำเภอไทยเจริญ นางสาวสุกัญญาจันลบุตร และนางสาววรรณสนันท์ชูรัตน์ นักเรียนได้รับรางวัลดังนี้ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันการวาดภาพระบายสี ประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม เด็กชายจิรพัฒน์โหยกระโทก รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันซูโดกุ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงหก นางสาวทิพาพรถาวร รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันวาดภาพระบายสี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม เด็กหญิงน้ำทิพย์คำบุง การแข่งขันกีฬาสพมศรีสะเกษยโสธรเกมส์ ครั้งที่ สิบเอ็ด รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันกีฬาแบดมินตัน สิบห้า ปีชาย เด็กชายณัฐพลเผือกพันมุก การแข่งขันคัดเลือกตัวแทนนักกีฬาสหวิทยาเขตเลิงนกทาไทยเจริญ เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียน สพมศรีสะเกษยโสธรเกมส์ ครั้งที่ สิบเอ็ด รางวัลชนะเลิศ ฟุตบอล สิบแปด ปีหญิง รางวัลชนะเลิศ เปตอง สิบแปด ปีชาย และรางวัลชนะเลิศ แบดมินตัน สิบห้า ปีชาย โดยในปีการศึกษา สอง พันห้าร้อยหกสิบหก นี้ โรงเรียนน้ำคำวิทยาคมได้สนับสนุนและส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนจนประสบความสำเร็จ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก สามารถเข้าศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาในสถาบันต่างๆ และได้รับทุนการศึกษาดังนี้ ทุนการศึกษาในโครงการ เอโรซอฟ แจกทุนการศึกษา หนึ่งร้อย ล้านบาท และอุปกรณ์กีฬาจำนวน หก คน นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับเงินอุดหนุนนักเรียนยากจนพิเศษ แบบมีเงื่อนไข จากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ ร้อยละ แปดสิบแปดจุดห้าเจ็ด นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ได้รับการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัย เช่น มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี สรรพสิทธิประสงค์ และมหาวิทยาลัยราชภัฏต่างๆ โดยทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความตั้งใจและความมุ่งหวังของโรงเรียนน้ำคำวิทยาคมที่จะดำเนินการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนเป็นบุคคลที่มีความรู้และความสามารถและมีความสุข น้ำคำวิทยาคม สร้างโอกาส สร้างความสุข